สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดี ช่วงบ่ายๆของวันที่ 1 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้แม่ค้ามีคูโบต้า L3608 DT จดทะเบียนปี 53 เข้ามาใหม่ 1 คันค่ะลูกค้า สวยค่ะคันนี้ เครื่องเดิมๆเลย ไม่เคยแกะเครื่องมาเลยค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ คันนี้เป็นมีดด้านหน้าค่ะ แล้วก็ผานพรวนตาช้างค่ะ แม่ค้าเก็บสีมาบางจุดแล้วค่ะ ลูกค้าเก็บสีบางจุดแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าจะทำสีฝากระโปรงให้ใหม่ค่ะ เพราะว่าฝากระโปรงน่าจะถูกรอยสีสาดมา คันนี้มาพร้อมยางใหม่4เส้นเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาน่าจะไม่ถึง2เดือนค่ะ ยางสวยๆเลย นี่ค่ะ ผานพรวน 22x5D ค่ะ ตาช้าง คันนี้แม่ค้าจะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะ แม่ค้าสั่งหลังคามาแล้ว เพราะว่าหลังคาแตกค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้น แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 285,000 บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ยางก็สวยค่ะลูกค้า ใช้งานกันอีกยาวๆเลยคันนี้ เดี๋ยวกรองอากาศตรงนี้เดี๋ยวแม่ค้าใส่กิ๊บล็อกให้ค่ะ พอดีกิ๊บล็อกตรงนี้แตกค่ะ มันหลุดค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ใหม่ ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเดี๋ยวไล่ระบบไฟให้ใหม่ค่ะลูกค้า เปลี่ยนไฟท้ายใหม่เลย ถ้าในราคา 285,000 บาทแม่ค้าเก็บงานให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เก็บงานคือเช็คจุดรั่วซึมค่ะ ซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คระบบไฟค่ะ เช็คจุดรั่วซึมให้ลูกค้าออกจากร้านแล้วพร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้า พร้อมใช้งานเลย ทางร้านส่งฟรีภายใน 250 กิโลเมตรแรกค่ะ ส่งฟรีไปเลย 250 กิโลเมตรแรกค่ะ เป็นรุ่น L3608 เครื่องยนต์ 3 สูบ 36 แรงม้าค่ะ เป็นรุ่นไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยค่ะคันนี้ L3608 ค่ะ 36 แรงม้า ลูกค้าท่านใดสนใจรถไถคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้ารถไถเพิ่งถึงร้านช่วงบ่ายๆนี่ค่ะคันนี้ เข้ามาวันนี้เลย วันที่ 1 เมษายน 2565 ค่ะวันนี้ ก็มีรถหลายรุ่นค่ะ ลูกค้ามีทั้ง คูโบต้า L3408 ยันมา 35 แรงม้าค่ะ แต่ว่าติดจองหมดแล้วค่ะลูกค้า คันนี้ก็ลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมิจองค่ะ แล้วก็ L3608 คันนี้ลูกค้าที่มหาสารคามค่ะ L4508 DI Special ลูกค้าที่นครสวรรค์ค่ะ แล้วก็ 4508 DT คันนั้นลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมิค่ะเพิ่งโอนจองเมื่อวานนี้ แล้วก็อยู่ข้างในก็จะมี DI ค่ะ L4508 DI ลูกค้าที่จัง อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นจองค่ะ เหลือคันเดียวนี่ค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะลูกค้าว่างคันเดียวค่ะ L3608 เพิ่งมาถึง สวยๆค่ะ 3608 นะคะ เปิดราคาขายถูกๆไปเลย 285,000 บาทค่ะลูกค้าพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะ ใช้งานกันอย่างยาวๆเลย เครื่องแกปั๊มดีค่ะคันนี้เครื่องเดิมๆเลย ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์แม่ค้าได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะลูกค้า ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ อยู่เส้นบ้านทุ่มค่ะ สี่แยกไฟแดงบ้านทุ่ม เส้นจะมาอำเภอมันจาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าอยู่ติดปั๊มแก๊สค่ะ หาไม่ยากค่ะ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกแอดไลน์แม่ค้าเลย เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3608 เพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ